สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องทาง YouTube นะคะแอมฟอร์ดปทุมเนาะวันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะ รถรีวิวนะคะ ส่งมอบในรถยนต์ Ford รุ่น XL Passport นะคะ มาในชุดสีของสีดำด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ของดีเซลนะคะ ขนาด สองพันสองร้อย ซีซี หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ารายละเอียดรถคันนี้นะคะ มีอะไรเพิ่มเติมเสริมให้ลูกค้าบ้างนะคะ ในด้านของชุดแต่งนะคะ บอกลูกค้าก่อนนะว่ามีบริการแต่งฟรีให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีรับประกันชุดแต่งให้ลูกค้าทุกชิ้นงานเช่นกันนะคะ อุปกรณ์ชุดแต่งทั้งหมดออกจากศูนย์บริการของ Ford Auto Gallery ปทุมธานีทุกชิ้นงานด้วยนะคะ ค่ะสำหรับชุดแต่งนะคะในโซนของด้านหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวชุดกันชนหน้าทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ ประกอบไปด้วยตัวกระจังหน้าตัวตะแกรง แล้วก็ตัวไฟ แอล อี ดี สาม ดวงนะคะ แล้วก็ไฟตัว C ด้านข้างทั้งสองด้านนะคะ แล้วก็รวมถึงกันชนด้านใต้นะคะ ที่เราใส่ให้ลูกค้าเป็นสี two-tone เช่นกันนะคะ สีดำด้านตัดสีบรอนซ์เงินนะคะ เรียกได้ว่าสวยงามมากและดุดันมากจริงๆนะคะสำหรับรถ Ford XL Plus Sport คันนี้นะคะ เราใส่ไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าออปชันเต็มทั้งหมดเนาะแล้วก็ตัวไฮไลท์สุดๆนะคะสำหรับตัวไฟหน้านะคะ เราเปลี่ยนจากไฟ reflector ใส่เป็นไฟ Mustang ให้มีไฟ running daytime มีไฟวงแหวนนะคะ ที่ลูกค้าสามารถเลือกสีของวงแหวนได้นะคะ ว่าจะเอาสีแดงสีน้ำเงิน หรือจะเอาสีขาวเหมือนลูกค้าท่านนี้นะคะ เลือกเป็นแสงสีขาวด้วยเนาะด้านบนฝากระโปรงอีกนิดนึงนะคะ จะเป็นตัวสกู๊ปทรงเต็มบานนะคะ เต็มฝากระโปรงเป็นทรงสูงนะคะ สกู๊ปทรงแรดเราก็ยังตัดสี two-tone ให้ลูกค้าด้วยเช่นกันนะคะ จะเป็นสีดำด้านตัดสีดำเงาตัวแรดเป็นสีดำเงาด้วยนะคะ เพื่อให้รถดูหล่อแล้วก็เท่มากขึ้นนั่นเองนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันอีกสักนิดนึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวซุ้มล้อ แล้วก็ตัวแม็กยางนะคะ ตัวซุ้มล้ออันนี้เราใส่เป็นซุ้มล้อขนาด หก นิ้วให้ แล้วก็รวมถึงตัวแม็กยางนะคะ แม็กยางอันนี้ใส่เป็นแม็กลายก้านของ Oasis แล้วก็ตัวยางเป็นยาง Maxxis Bravo เจ็ดร้อย นะคะ ที่เราใส่เพิ่มให้ลูกค้าซีรีส์ยางก็เหมือนเดิมนะคะ สองหกห้าเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก นั่นเองเนาะค่ะ บอกลูกค้าก่อนนะว่าตัวตัวยางตัวแม็กอันนี้เราใส่ให้ลูกค้าตามที่ลูกค้า request มานะคะ โอเค ในส่วนของรอบๆคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสติกเกอร์ ตัวเบ้ากันรอยนะคะ กันสาดราวหลังคา ฟิล์ม อันนี้ลูกค้าเลือกเองได้ทั้งหมดเลยนะคะสำหรับสติกเกอร์ก็บอกลูกค้าเหมือนเดิมว่าเลือกได้ดีไซน์ได้เองนะคะ มีแบบแบบไหนเอามาให้แอม แอมจะตัดตามแบบที่ลูกค้าเลือกเลยนะคะท้ายกระบะบ้างนะ ตัวครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ติดเรนเจอร์แดงให้ แล้วก็ตัว roll bar หลังเหล็กของ Outlander อันนี้ใช้งานได้จริงนะคะ บรรทุกได้จริงด้วย แล้วก็ยังมี ห่วงสำหรับใส่ถาดแคมปิ้งด้วยนะคะสำหรับตัว roll bar หลังเหล็กของ Outlander นะ ด้านท้ายอีกสักนิดนึงนะคะสำหรับตัว ที่ใส่เพิ่มให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว ครอบไฟท้าย ดาบหลัง เบ้า รองมือ Max Liner นะคะ แล้วก็รวมถึงสติกเกอร์ที่เราใส่เพิ่มให้ แล้วก็ตัวไฮไลท์ชิ้นใหญ่อีกชิ้นหนึ่ง นะคะ เป็นตัวกันชนท้ายของ Outlander เหมือนเดิมนะคะ เข้าเซตกับตัว roll bar เลยเนาะ มีห่วงลากจูงสีแดงให้ มีไฟ แอล อี ดี สองป้ายกระบะให้ลูกค้าเช่นกันนะคะ ฝากบอกลูกค้านะคะที่อยู่ไกลนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะประกอบอาชีพใดๆก็แล้วแต่นะคะ เรายินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุก เคสนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนเนาะ เรามีบริการฟรีด้านการไฟแนนซ์ มีบริการฟรีด้านการส่งมอบรถให้ลูกค้าด้วยนะคะ ฝากลูกค้านะคะสำหรับ โปรโมชั่นรถคันนี้นะคะ ใช้เงินรับรถ แค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เรียกได้ว่าได้ชุดแต่งออปชั่นเต็มแบบนี้เลยนะ ภายใต้เงื่อนไขที่เรากำหนดนะคะ ฝากเอาไว้ด้วยสำหรับตัวรถคันนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ว่าแอมจะเอา รถรุ่นไหนมาให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมกันอีกนะ กดกระดิ่งติดตามไว้นะคะ แจ้งเตือนคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้แอมขอตัวลาไปก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ